สวัสดีค่ะ มาพบกับบทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย โดยคุณครูบุญยืนศรีเจริญค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง การอ่านพยัญชนะไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าการอ่านออกเสียงพยัญชนะให้ถูกต้อง เป็นพื้นฐานการเรียนรู้ภาษาไทยเลยนะคะ ว่าแต่มีนักเรียนคนไหนรู้บ้างคะว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวค่ะ ซึ่งแต่ละตัวจะอ่านออกเสียงเหมือนผสมกับสระอ แต่บางตัวก็จะอ่านออกเสียงซ้ำกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านพยัญชนะไทยกันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ
กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ ฆอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปฏัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอมณโฑ อ่านว่าทอ ฒอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ ณอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ธอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ สอฤๅษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การฝึกอ่านพยัญชนะไทยไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆ จะอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยได้ถูกต้องกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ